ข้ออักเสบปวดเข่าวีนูช่วยได้การอักเสบแสดงออกด้วยอาการปวดบวมแดงร้อนมีสาเหตุจากโรคต่างๆเช่นข้อเข่าเสื่อมเกาลูมาตอยเอสเลสะเก็ดเงินปวดประจำเดือนตอมท้องที่อักเสบหรือเป็นแผลในกระเพาะอาหารยังมีการอักเสบภายในที่มองไม่เห็นไม่มีอาการปวดบวมแดงร้อนมีสาเหตุมาจากโรคเรื้อรลังต่างๆเช่นโรคอ้วนโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูง ก่อให้เกิดการอักเสบในระดับเซลล์อยู่ภายในตลอดเวลาโดยที่คุณไม่รู้สึกตัวแต่มันจะบั่นทอนชีวิตของคุณให้สั้นลงในทุกๆวันวีนูด้วย5ส่วนประกอบหลักจากธรรมชาติจะช่วยดูแลลดอาการอักเสบทั้งหมดที่กล่าวมาวีนูไม่ใช่ยาแต่เป็นอาหารเสริมที่จะช่วยให้ร่างกายของคุณสามารถรักษาตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพตอบสนองต่อยาที่ทานอยู่ได้ดีขึ้นต้นทุนในการป้องกัน ถูกกว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาเป็นสิบเท่าหรืออาจจะเป็นร้อยเท่าในบางกรณีจนถึงวันนี้คุณจ่ายค่ารักษาตัวเองไปแล้วเท่าไหร่จะดีกว่าหรือไม่หากจะจ่ายครั้งหนึ่งสําหรับวีนูแล้วปัญหาทุกอย่างที่รบกวนคุณอยู่สามารถจบลงได้อย่างที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนและคุณสามารถใช้ชีวิตประจําวันได้อย่างมีความสุขมาป้องกันสุขภาพของคุณในวันนี้ด้วยวีนูกันนะครับ